สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาให้ทุกคนมาลองใช้โปรแกรม Scan Slot ดอท เอ ไอ นะครับ สำหรับ User นะครับ ขอได้จากแอดมินแล้วล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ หลังจากนั้นจะมีอยู่ สอง เมนูให้เลือกนะครับ มาดูที่ Hack Slot เอ ไอ กันก่อนนะครับ เมื่อกดที่เลือกให้ใส่ลิงก์เกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าเว็บไซต์ที่เราเล่นเกมนะครับที่ แอป win ดอท วี ไอ พี หนึ่งหกแปด นะครับ หลังจากนั้นเราไปที่สล็อตของค่าย พี จี นะครับ โอเคครับ เราเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ แล้วก็กด Copy หลังจากกด Copy เรากลับไปที่โปรแกรม Hack Slot ต่อนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาวางไว้ตรงช่อง แล้วเรากดเข้าไป ตอนนี้นะครับเกมกำลังจะโหลด แล้วก็สแกนกับ เอ ไอ นะครับ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะสามารถกดเล่นได้เลย อันนี้แหละครับจะทำให้ทุกคนนะครับเล่นแบบ มี วิธีการหลักการนะครับ ช่วงไหนที่อัตราชนะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะ ได้ แตกได้เยอะขึ้นนะครับ